何もない僕らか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 ら鈴が鳴り。
หางดีบอกว่า ปีหนึ่งฉันจะได้สวยสักทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC
อีกอย่างกับปีหนึ่งก็ถืออีกเทือหนึ่ง
ใช่ ไม่ หางดีอ่ะขิงแม่เจี๊ยบได้เลยฉันน่ะมีผลงาน เธอมีหรือยัง เออ หางดีขิงเลย นั่นผลงานฉันนั่น
แม่หางดีมีผลงานแล้ว
เธอไม่มีผลงานเธออยาก
ไปอาบน้ำแล้วลูกชายไปอาบน้ำแล้วอาบน้ำมาแต่งตัว สาวหางดี สวยมากสวยมากสุดสวยสุดสวย ควันก็รอได้ผลควันคนหงา ควันเหงา <laughs> ควันเหงาควันเหงา ปุ่น ปุ่น น้ำแห้งดีเนาะ น้ำเพิ่นแห้งดีเด้น้ำเพิ่นเปิด สายยางออกพุ่ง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 เลย สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
ถึงไหนแล้ว เจอกันงานช้างนะให้น้องเจลางาน ทางนี้บอกอย่านะเธอปี
เอิ้นเบิ่งลูกชายอาบน้ำเพิ่นแม่ ชายอาบน้ำ ทำรอให้ลูกชาย แต่งรอแต่งรอให้ลูกชายอาบน้ำแล้วมาแต่งชุดรอเด้อแม่แม่ถ้าเบิ่งเด้อ ชุดรออันนี้สาวหางดีก็ชุดสวย ชุดสวยชุดสวย
ว่ายาวมา
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาดูมาดู
ก็รอให้คุณแม่เอาให้แล้วนะ
เตรียมตัวแล้วลูกชายดูคุณแม่ชุดหล่อมาแล้วครับชุดหล่อมาแล้วลูกชาย ชุดหล่อชุดหล่อมาแล้วครับ
มันจะได้เย็นตลอด
ก่อนแห่งานนะครับมึงเอาเด้อคุณแม่ แม่กับลูก สวยสวยหล่อครับสวยหล่อ
เบิ้ล
มีแต่เปิ้ลกับเปิ้ลเลยเนาะ โอ้ได้พอ2 นาทีบ่น้อสนับง่านี่น้อ
รางวัลให้แม่เล็กมาดูหน่อยมีสนับงาด้วยนะ
ใกล้แบบเท่ๆครับ คุณแม่รอแบบเท่ๆใกล้แบบเท่ๆเลย
แสดงว่าขาหน้าไม่นั่น อาจจะรำคาญใช่พวกใส่ถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วลูกใส่ถ่ายรูปแป๊บนึง
ก่อนออกแห่
ออก
เอาเลย
จับดีๆจับดีๆ จับอยู่จับอยู่
สวยๆก่อนเร็ว
ถึงมาลำของนางแล้วเนี่ยบนสูงบนบนสูง action
เอ้าเอ้า
บนสูง เลย เลยบ่ได้เลย
นี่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  เขาแห่งานเขาต้องใส่รองเท้าหล่อด้วยนะ นี่ นี่นี่ไปถอยมาใหม่เลยนี่
เอามาถ่าย
ทั้งช้างทั้งลูกทั้งพ่อเลยว่ะเฮ้ย จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ให้อีกจุ๊บก่อนจุ๊บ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  จุ๊บ
แม่หางดีสวยไหมคะแม่ ดีปีหนึ่งหนูจะได้ออกงาน ครั้งหนึ่ง
ไม่ อันนี้ชุดใหม่
นั่น ดึงปอกงาแล้ว
พูนพุ่น
เขาผ่าไปแล้วนะ หายหมดเปาเอ้ย เปาแม่ว่าเดี๋ยวหาย
อย่าเผินอ่ะ ไม่ต้องมีทั้งคนดูนี่แหละแม่กันเมืองได้เด็กหน่อย
เออหายนะ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
ตอนนี้พักช่วงอยู่นะครับ แล้วเราค่อยเดินต่อ แวะกินอ้อยก่อนนะครับ